สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พวกเราทุกคนน่าจะยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมการตัดสินใจหรืออารมณ์ของคนอื่น แม้แต่คนที่อยู่ใกล้ชิดเรา บางครั้งสิ่งที่เขาทำเราก็ไม่เห็นด้วย พี่น้องครับ พวกเราจัดการกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่กลับส่งผลกระทบที่ร้ายแรงอย่างไร เรื่องราวในวันนี้อยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สามข้อยี่สิบสองถึงสามสิบ แม้ว่าดาวิดกำลังนำการคืนดีและรวมอิสราเอลเข้าด้วยกัน โดยอับเนอร์แม่ทัพของอิสราเอลฝ่ายเหนือตัดสินใจเปลี่ยนมาสนับสนุนดาวิด แต่เพราะอับเนอร์เคยสร้างความเจ็บแค้นให้กับโยอาบแม่ทัพของดาวิด เขาเอาหอกแทงน้องชายของโยอาบเสียชีวิต ตอนที่อับเนอร์มาหาดาวิดไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าโยอาบไม่อยู่ แต่เมื่อโยอาบรู้เรื่องเข้าก็มาหาดาวิดและกล่าวหาอับเนอร์ว่าเขามาหลอกและหาทางกำจัดดาวิด โยอาบจึงไปจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง พระธรรมสองซามูเอลบทที่สามข้อยี่สิบหก เมื่อโยอาบออกจากการมาเฝ้าดาวิดจึงส่งผู้สื่อสารไปตามอับเนอร์ พวกเขาก็นำท่านกลับมายังที่ขังน้ำสีรา แต่ดาวิดไม่ทรงทราบ พี่น้องครับ โยอาบตัดสินใจล้างแค้นอับเนอร์โดยไม่บอกดาวิด แล้วก็ทำการล้างแค้นในที่สาธารณะ ทำให้ชื่อเสียงของดาวิดอาจถูกมองว่ามีส่วนรู้เห็น แม้ว่าดาวิดจะไม่รู้เรื่อง แต่สถานที่ที่โยอาบเลือกทำ ยังไงดาวิดก็ต้องรู้เรื่องครับ เมื่อดาวิดรู้เรื่องก็รู้สึกเศร้าและปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ดาวิดประกาศชัดเจนว่าทั้งตัวเขาและอาณาจักรไม่มีส่วนร่วมใดๆ ขอให้ความรับผิดชอบทั้งหมดตกอยู่กับโยอาบและครอบครัว ดาวิดจึงคำสาปขอให้ครอบครัวโยอาบมีแต่ความทุกข์ ปรากฏอยู่ในข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่าแม้ดาวิดจะเป็นผู้นำที่ยึดถือทางของพระเจ้า แต่ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขาก็ไม่ได้เดินตามดาวิดเสมอไปครับ ผลจากความเจ็บแค้นย่อมนำความเสียหายมา แม้ในเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาแห่งความหวัง พระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้า จากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย เพื่อนเอ๋ย อย่าแก้แค้น แต่จงปล่อยให้พระเจ้าสำแดงพระพิโรธ เพราะมีเขียนไว้ว่าการแก้แค้นเป็นหน้าที่ของเราเอง เราจะคืนสนอง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ พี่น้องครับ เราต้องจำให้ขึ้นใจว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกคนได้ แต่เราสามารถควบคุมใจเราเองให้มั่นคงในทางของพระเจ้าได้ การแก้แค้นไม่ใช่วิธีของผู้เชื่อในพระเจ้า ทุกความเจ็บปวดเจ็บแค้นนั้น พระเจ้าจะทรงเป็นผู้จัดการและตอบแทนเขาเอง พี่น้องครับ ขอให้เราดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า แม้ว่าคนรอบข้างจะไม่ทำตาม ขออย่าให้ความแค้นต่อคนสนิทมาครอบงำชีวิตของเรา แต่จงเลือกที่จะวางใจและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นของพระองค์ พระเจ้าค่ะขอทรงโปรดเมตตาที่จะควบคุมจิตของเราที่จะสามารถให้อภัยทุกคนเหมือนที่พระองค์ทรงโปรดให้อภัยเรา ขอทรงโปรดเมตตาที่ความเจ็บปวดนั้นเราจะไม่คืนสนองเขาแต่จะทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการคือให้อภัยพวกเขาและรักเขาอวยพรพวกเขาขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นตรงหน้าของเราขอทรงปกป้องและควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้าแต่ขอเมตตาที่ทำให้เราเห็นความยุติธรรมของพระองค์ปรากฏจริงในชีวิตของเราขอทรงนำด้วยพระเจ้าค่ะขอทรงโปรดทำให้เราจะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ให้เรามีกำลังที่จะเชื่อฟังและทำตามพระทัยของพระองค์เสมออธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ